สวัสดีครับ พบกับผมสตีฟ Thitiwat Thongoon นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับการ ฝึกเล่นพิณนะครับเข้ากับจังหวะนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น ลายเต้ยพม่านะครับผม ลายเต้ยพม่านะครับ ที่เราเห็นตอนนี้นะครับ หน้าจอตอนนี้นะครับก็จะเป็นตารางนะครับมีทั้งหมด9ช่องนะครับ หรือว่าจะเป็นตาราง8ช่องก็ได้นะครับช่องตรงนี้คือผมทำขึ้นมานะครับเพื่อบอกว่า อยู่ห้องที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าคนไหนที่ เรียนโน้ตไทยมานะครับผมก็จะมี8ช่องนะครับผมก็คล้ายๆกับดนตรีไทยเลยนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ที่อันนี้ผมเพิ่มขึ้นมานะครับบอกว่าเป็นเลขห้องนะครับผม วรรคที่เท่าไหร่อย่างนี้วรรคที่1นะครับวรรคที่1วรรคที่2วรรคที่3วรรคที่4นะครับผม ทีนี้นะครับจังหวะนะครับจังหวะในเพลงนะครับผมก็จะมีทั้งหมดอยู่4จังหวะนะครับจังหวะก็คือเหมือนเรานับเลขเลยครับ1 2 3 4นะครับ ทีนี้พอเรามาเทียบกับ ในโน้ต ที่เป็นลายเต้ยพม่านี้นะครับผมจังหวะที่1จะอยู่ช่องที่4นะครับผม เราดูตามนี้เลยนะครับก็คือจังหวะที่2จะอยู่ช่องที่1ดูตามภาพนี้นะครับจะไม่งง จังหวะที่2ส่วนจังหวะที่3ก็อยู่ช่องที่2จังหวะที่4อยู่ช่องที่3แล้วก็จังหวะที่1อยู่ช่องที่4นะครับแล้วก็พอจบ1ก็จะไป2นะครับจังหวะที่2ก็อยู่ช่องที่5จังหวะที่3ก็อยู่ช่องที่6จังหวะที่4ก็อยู่ช่องที่7นะครับแล้วก็ จังหวะที่1ก็อยู่ช่องที่8นะครับก็วนไปแบบนี้เลยนะครับ2 3 4 1 2 3 4 1นะครับผม สำหรับการเริ่มต้นเพลงนะครับให้เรานับตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้เป็น1 1อยู่ตรงนี้1 2 3 4 1 2 3 4 1แล้วก็ข้ามมาตรงนี้แล้วก็พอมาถึง1ตรงนี้1แล้วก็มา2ตรงนี้2 3 4 1 2 3 4 1พอถึงตรงนี้ก็มา2แล้วก็ค่อยเล่นนะครับ ลาทีลาทีลาซอนนะครับโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง เปิดจังหวะนะครับแล้วก็ลอง พาอ่านดูนะครับเราก็ อ่านตามเลยนะครับผมแนะนำให้อ่านตามเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่านะครับเราเข้าใจเรื่องนี้ไหมนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเปิดเพลงนะครับ ลายเต้ยพม่านะครับผมโอเคครับ 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 ลาทีลาทีลาซอนนะครับผม นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเรานับตามนี้หรือเราจะจำก็ได้ว่ามันนับ1 2 3 4 4รอบนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นนะครับผม ลองนับตามผมอีกครั้งหนึ่งดูนะครับผม นับตามผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าเรานับ1ไม่ทันเราอาจจะนับ2เลยก็ได้เพราะว่ามันตึงปุ๊บเรานับในใจนะครับได้ยินปุ๊บแล้วก็คิดว่าเป็น1ทีนี้ก็มาจับที่2เลยนะครับเดี๋ยวลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 ลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีลาซอนมีเรมี ลาทีลาทีลาซอนนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เล่นพิณใส่เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ลองฟังตัวอย่างที่ผมเล่นดูได้นะครับเดี๋ยวผมเอา คลิปตัวอย่างที่ผมเล่นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ ซาวซ้อมนะครับก็ต้องขอบคุณซาวซ้อมจากอาจารย์สายแนนสตูดิโอด้วยนะครับผม ครับผม หากดูคลิปนี้ มีคำถามมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับที่คอมเมนต์นะครับผมก็เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ